วันนี้นะคะเจอกันที่งาน365 วันกระบี่ค่ะอันดามัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ครบรอบกระบี่ 153 ปีนะคะ
ทำไมแต่ละคนพูดไม่ตรงกัน บางคนบอก165บางคนบอก135 153 ปีสรุปนะคะ
แบบบ้านมาดีพี่เป็นนางงาม
สรุป 153 ปี
103 ปีค่ะ อายุเท่ากับ เอา
หมายถึงพี่สายคนเดียว
ใช่
โอเค อายุเท่ากับพี่สายนะคะกระบี่
แบบ
แต่ว่าสนุกมากเลยค่ะ enjoy enjoy สุดๆ ไม่เคย enjoy อะไรท่านนี้มาก่อน ขออีกนะคะงานหน้าฉันใหม่อีกค่ะฉัน support เต็มที่ดีมากเลิศ
Welcome to Krabi, a land with love, love, beautiful faces and beautiful places, beauty in everything you see.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำงานไวนะคะ จะไปเดินพาเหรดที่ในเมืองกระบี่นะคะ เป็นพาเหรดครบ100 ปีอะไรสักอย่างหนึ่งของเมืองกระบี่นะคะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าเป็นงานพาเหรดอะไร ก็ที่ทำงานก็จะให้ไปเดินพาเหรดแล้วก็ไปโชว์สักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเวลาเราไปงานนอกเราเตรียมตัวยังไง ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2นะคะ เราก็มาทำงานไวกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าเตรียมตัว4 โมงเย็นก็จะออกเดินทางไปที่ในตัวเมืองกระบี่นะคะ จากอ่าวนางค่ะ
สวัสดีค่ะชาดาสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปนอกนะคะ วันนี้ก็มาเร็วนิดนึงพบกับน้องเนยนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะแต่งหน้ากันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานนอกที่เมืองกระบี่นะคะ งาน 153 ปีนะคะ
เราจะไปเดินขบวนพาเหรดกันใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะก็เป็นขบวนของ BlueDragon นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่อยู่ในกระบี่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ อันนี้คือที่แต่งหน้าประจำ
วันนี้นะคะเจอกันที่งาน365 วันกระบี่ค่ะอันดามัน ไม่ใช่ วันนี้งานลำลึก 153 ปีกระบี่ค่ะ วันนี้งานอันดามันนะคะ
ค่ะแล้วจะทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้มีขบวนเยอะมากนะคะ รวมคนชาวกระบี่นะคะ วันนี้ไปเจอกันได้ที่แถวถนนมหาราชเมืองกระบี่เลยค่ะวันนี้ค่ะ
โอเคเราจะไปเดินพาเหรดกันนะ
เราจะเดินพาเหรดค่ะ เราได้ร่วมขบวนด้วยนะคะ จาก BlueDragon Cabaret Show วันนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ เป็นการเปิดฤดูกาลเปิดจะเรียกว่าเปิดก็ไม่ใช่เนาะมันจะ low season แล้วอะไม่รู้มาเปิดอะไรง่วงงงเหมือนกัน
การ low
เป็นการส่งท้ายของ high season หรือเปล่านะคะเอองงไปหมดค่ะตอนนี้มาทำอะไรทำไมตอนนี้งงมาก
กระเทยก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรบ้างนะคะตอนนี้
ใช่กระเทยไปเพื่ออะไรคะฝากถึงกระเทยเหมือนกันช่วยเข้ามาดูแลเรื่องนี้เลยค่ะ สมาคมฟ้าสีรุ้งด้วยนะคะ
โอเคค่ะเจอกันที่ขบวนพาเหรด
เดี๋ยวแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะทุกคน See you.
ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็กำลังจะไปในเมืองนะคะ แล้วก็เราจะขึ้นรถตู้ไปนะคะ ไปเดินพาเหรดอันนี้ขนอะไรไปคะ
วันนี้ขนกระบะค่ะ วันนี้เราจะไปงานขบวนเดินพาเหรดนะคะ ที่ตัวเมืองกระบี่ค่ะ <laughs> เราจะไปพาเหรดกันค่ะ
และนี่ก็คือสภาพของกระเทยบนรถนะคะ ก็จะอัดกันไปนิดนึง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่กันที่งานเดินขบวน 165 วันเมืองกระบี่แล้วนะคะ วันนี้เป็นขบวน pride นะคะ วันนี้เราก็มามีส่วนร่วมในขบวนนะคะ จาก BlueDragon Cabaret Show ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ วันนี้ก็มีน้องๆ หนูๆ มาร่วมขบวนด้วยนะคะมีส่วนหน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเต็มอลังการเลยค่ะ
บูดากอนมา
ค่ะ
คนนะคะ
มาประมาณ 10 คนแล้วค่ะแต่เสื้อผ้าเราจัดเต็มมากวันนี้นะคะ
Wow.
เราไม่ยอมนะคะ ขึ้นชื่อว่าคาบาเร่แห่งกระบี่นะคะ ที่เดียวนะคะ น่าจะเริ่มตั้งขบวนประมาณ5 โมงกว่านะคะ ไปสิ้นสุดประมาณทุ่มหนึ่งเนาะอ๋อเป็นขบวนความหลากหลายทางเพศค่ะ แล้วก็ในขบวนก็จะมีสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานเดินขบวนพาเหรดที่กระบี่แล้วนะคะ ชื่อขบวนอะไรคะชื่อขบวนว่าชื่อขบวนอะไรวะ
บูดาพาราได
อ๋อบูดาพาราไดซ์ค่ะ จาก BlueDragon Cabaret Show เราเป็นขบวนหน้าๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นขบวน LGBT พร้อมแล้วค่ะเหล่านางฟ้า ยังไม่ได้ใส่เครื่องทรงเครื่องนะคะ
กำลังรอ
ยังไม่เต็ม รอขบวนก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เต็ม
3 ทุ่ม
ฮะขบวนเหรอแต่มาตั้งแต่
เรามาตั้งแต่โมงเช้า
เรามาตั้งแต่8 โมงเช้าขบวนไป3 ทุ่ม
ขอสัมภาษณ์ตัวร้องหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ทันได้เดินเลยค่ะหน้าหยีมาแล้ว
หน้ายืมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะร้อนมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เราจะเดินพาเหรดแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังรอการตั้งขบวนนะคะ ขบวนจะเริ่มเดินประมาณ5 โมง แล้วเราพอเราเดินไปเราก็จะโชว์ไปด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าจะเก็บภาพมาให้ได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนอยู่ที่ขบวนน่าจะให้พี่ manager ถ่ายคลิปไว้ให้
สวัสดีค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
เกียรติมากค่ะที่ได้มาเดินขบวนนี้นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
มาจาก BlueDragon นะคะนี่เราก็จะเป็นเซตเพลงเปิด
น้องยายาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ไอรินค่ะ ก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ แล้วก็ร้อนด้วยเนาะเพราะเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานต่อ
เราต้องกลับไปโชว์รอบแรกนะคะ รอบแรก2 ทุ่มซึ่งไม่รู้ว่าขบวนจะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วเราก็ต้องกลับไปโชว์ต่อ
รอลุ้นกันนะคะ
ถ้าไปโชว์ไม่ทันก็
รอบสอง
ให้คนที่อยู่โชว์ไปนะคะ
คน7 คน
7 คนโชว์กันไปค่ะสลับกันโชว์
สลับกันโชว์คนละเพลง เพลงละหนึ่งคน
เพลงละหนึ่งคนใช่ โชว์แค่นั้นก็พอโอ้เริ่มเดินขบวนพาเหรดเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ติดตามชมกันค่ะ เรากำลังรอขบวนพาเหรดนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มารออยู่ที่ขบวนนะคะ เรารอขบวนนู้นเดินเสร็จแล้วเราก็จะเดินตามไปนะคะ เราเป็นหัวขบวนของพาเหรดของ LGBT นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครบรอบกระบี่ 153 ปีนะคะ
ทำไมแต่ละคนพูดไม่ตรงกัน บางคนบอก165 บางคนบอก135 153 ปีสรุปนะคะ
แบบบ้านมาดีพี่เป็นนางงาม
สรุป 153 ปี
103 ปีค่ะ อายุเท่ากับ
เอาหมายถึงพี่สายคนเดียว
ใช่
โอเค อายุเท่ากับพี่สายนะคะกระบี่
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะรอติดตามนะต่อไปนะคะ
เราเดินนำขบวนใช่ไหม
มีขบวนของคนอื่นด้วยแต่ของเราเป็นขบวนที่เป็น
LGBT ใช่ไหม
LGBTQ+
LGBTQ 4K Full HD Plus
ใช่ค่ะ
เชเบลเชเบลตอนแรกใส่ชุดเขียวแล้วเปลี่ยนชุดเมื่อไหร่อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เชอเบลอันนู้นนะเชอเบล สรุปอันนู้นคือเชอเบล อันนู้นเชอเบลตัวจริง อันนี้เชอเบลตัวปลอม สรุปครบรอบกี่ปี
ครบรอบ 135 ปีค่ะ
เห็นไหมคนนี้พูด135แต่ของจริงของจริงเท่าไหร่ ของจริงเท่าไหร่อ่ะ
103
153 ปี ไม่ใช่ร้อย
อายุใคร
อายุใคร อายุพี่
บอกค่ะ
153 ปีนะคะ
153 ปี มันก็สลับกันเนาะ 135 153แปลว่า
เออ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่ากี่ปี แต่ว่าอันนี้มาถามน้องเขาน้องเขาบอกว่า 153 ปีกระบี่นะคะ ครบรอบ ขบวนก็ยังไม่ออกสักทีนะคะ เราก็กำลังรอจะเดินขบวน เพราะว่ามันจะมีขบวนตรงนู้น ขบวนตรงนู้นนะคะ เราต้องรอให้ขบวนนู้นเขาเดินเสร็จก่อนแล้วเราก็จะเดินต่อคิวเขาไปนะคะ แล้วเราก็เราจะไปโชว์ I Will Survive นะคะ ที่หน้าโวกแล้วเราก็จะไปโชว์เพลงเปิด BlueDragon นะคะ หน้าลานปู่ดำพี่คนนั้นเขาอยู่ขบวนอะไรอะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เริ่มเดินขบวนแล้วนะคะ
Goodbye, you think I crumble? You think I lay down and die? But I'm not gonna give up. I will survive. Keep on. Took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up. Thought I couldn't breathe without you. I'm inhaling. You thought I couldn't see without your perfect vision. You thought I couldn't last without you, but I'm lasting. You thought that I would die without you, but I'm living. Thought that I would fail without you, but I'm on top.
ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนแบบไม่ไหวแล้ว
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกร้อนแล้วก็ I'm a little bit tired ค่ะวันนี้แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์แบบใหม่นะคะ แต่ก็ดีค่ะ เปียกนิดนึงค่ะเหงื่อย้อยถึงร่องก้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะแยะเป็นธรรมดาค่ะมาเดินงานแบบนี้มันก็ต้องเหนื่อยนะคะ แต่ก็สนุกมากเลยค่ะ enjoy enjoy สุดๆไม่เคย enjoy อะไรเท่านี้มาก่อน ขออีกนะคะ งานหน้าฉันใหม่อีกค่ะฉัน support เต็มที่ดีมากเลิศชอบอีกแล้วงานสังคมนะคะ ทุกคน enjoy ทุกคนค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เดินมาใกล้ตรงหน้าลานปูดำแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์เพลงเปิดอยู่ทางข้างหน้าตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เรา enjoy กับเพลง แล้วก็จะมีคนมาถ่ายคลิปมาถ่ายรูปอยู่ข้างๆริมทางนะคะเขาจะเข้ามาขอถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ ก็เป็นขบวนพาเหรดที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ คนเยอะมากด้วยแถมร้อนด้วยอ่ะ
Come and join our party. Much more for you to explore. Here at the BlueDragon Cabaret Show, I know you want more. Welcome to the BlueDragon Cabaret Show in Krabi. Welcome to Krabi, a land with love, love, beautiful faces and beautiful places, beauty in everything you see. Palm trees and oceans so blue, mountains so high it reach the sky, running barefoot free along the beach, I found my paradise.
จบไปแล้วนะคะกับการเดินพาเหรดงาน 165 วันนะคะ
153
153
ปี
จบไปแล้วนะคะกับการเดินขบวนพาเหรด153 ปีเมืองกระบี่นะคะวันนี้สนุกมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเซย่าด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมนะคะ ทุกคนเข้ามาดูเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามเลยค่ะ
วันนี้ enjoy ไหมคะ
enjoy สุดๆค่ะเหนื่อยแต่ก็สนุกมากเลยค่ะ บ๊ายบาย